เฮ้ยไอ้ยง เดือดร้อนแล้วเว้ย เดือดร้อนกันแล้วพวกเราจะเอาไงอะเนี่ย
คง
เงินก็ไม่มีจะบาท
เป็นเว ร
เงินไม่มีจะติดตัวเลย
วก เวียน วน จึงต้อง ขัดสน สิ้นสุขเหลือแสนขาดคนรัก ใคร ยามขาดแคลน สิ้นสุขเหลือแสนโศกเศร้า สงสาร
ไอ้ยง ไอ้ยงเอ้ย ตอนนี้มึงถูกเนรเทศนำทัพจับไปไม่ได้จับตาขึ้นเป้า
จะทำเช่นไรดีวะเนี่ย
อนาคตมึงไม่มีอ่ะ มีลูก ตอนนี้เงินเดือนก็ไม่ได้แล้ว กูถามจริงๆเหอะอีหน้าก็คลอดลูกใหม่ๆมึงมีตังค์ซื้อนมให้ลูกมึงไหม
ยังไม่มีตังค์เลย
ไอ้จ๋า
แต่กูได้ข่าวมา ว่าอำเภอเขาจัดงานกระท้อนยิ่งใหญ่ เขารวยกระท้อนกันเป็นแสนเป็นล้าน ขอค่านมเขาอย่างน้อยเขาต้องให้แล้วก็ผอ.
ท่านผู้ว่า
ท่านนายอำเภอ และก็หลายๆฝ่ายหลายๆท่านเขามีน้ำใจ
จริงนะเนี่ย
ลองดูฮะกูนะไม่มีสักเกนึงกูนะเห็นใจมึง
แม่จ๋า เมตตาสงสาร
อย่างน้อยต้องได้กระท้อนไปกินมั่งแล้ววะ
ขอเงินก้นกระเป๋าสักคนละ1,000
เชื่อ
2,000นะแม่นะ
โอ้ ยไอ้โลภมาก
โอกำไม้
ไป
โอกำจอก
ลงไปหาท่านผอ.ดูไป
ลำลอยทับเพาะคิดมาล้างผ่าน
มึงไปด้วย
จึงต้องพบผิด
ผอ.เรียกแล้วไปได้แล้วลูก
กับคนพาน เหมือนมีหมู่มาร คอยตามเรามา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
คิดจะหลบซ่อนที่พักอาศัย พี่น้องที่ไหนจะมีใครเรานะ ให้พึ่งลมไม้
ไปจ๋าไป
และชายคา ช่วยเวทนา และปานี ผมสิ้นแม่พ่อเหมือนคอหัก
ดูสิถ้าผอฟังแล้ว
สิ้นคนรักเหมือนแพ้แตก ปีหลุดลอยขาดลำไม่อยู่กลางวาลีจะขึ้นฟังนาทีแล้วก็ต้องสู้ละคม
ไปหาท่านผอ.เร็ว
ลูกจะขอกราบสู่กอง ร้องกันยามจะทุกจะเตือนช่วยเถิดคืนผม สาวแก่แม่ไม้ ยิงคายผู้ชม
ไปโนนผอเรียกแล้ว
ใครจะช่วยผม ให้พ้นบ่วงภัย หัวโลกมนุษย์นี้มันไม่แน่
ค่านมเด็กมาด้วยเนาะ
สิ้นพ่อขาดแม่ก็ต้องมัวมองไม่
ขอบคุณนะครับท่าน
เที่ยวลนลีทะเลจรไป นอนกับดินกินกับทราย ไม่วายอาวรณ์
มีอีกไหมหนูไอ้พวก
เพราะชีวิต
ไปหนู
มาผิดหวังทุกระทมทางทางสิ้นทางทอดทอนสาวแก่แม่ไม้ ยิงชายวิงวอน ต้องขอลาก่อนอย่าเพิ่งหนีกัน
น้องโต
ขอความเมตตา
อาม่านะพร้อมด้วยอากู
ท่านโดยตรง อย่าได้ตรง ช่วยสงสาร
เจ๊
คารวะ อภิวัน
ขอบคุณมาก
แม่ตาหวาน ผมวิงวอน
โอ้น่ารักจริงๆเชียวนะโอ้ยขอบคุณน้องนะ
ให้มา 100
ขอบใจจ้าน่ารักมากครับผม มีอีกไหมนะฮะคุณโต
ให้มา 100 ให้ย้อนถอยหลัง
น้องสาวกับน้องชายด้วย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลยโอ้ชื่นใจจริงๆนะ
ให้มีเงินเป็นทั้งอย่างไม่ต้องทอน
โอ้หลานชายหลานชายครับ
ให้สดัก
ขอบคุณท่านมากครับผม
ไม่ตัดรอน
ขอบคุณมากครับผม
อย่าเดือดร้อนให้สุขอุรา
โอ้ โอ้
ขอบคุณนะครับ
โอ้โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ ช่วยกันทำมาหากินบ้างดิ
โอ้ โอ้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 
ขอบคุณพวกเราชาวลพบุรี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่ไม่หนี คิดหลบหน้า
ร้านกระท้อนเรียกอีกแล้วร้านกระท้อนเรียก
ถึงน้ำใจ จังอาจา โอ้แม่จ๋า ถึงน้ำใจ
ทางนี้ และทางโน้นเขาร้องตะโกนบอกว่า
ขอบคุณนะครับ
จะให้ น้ำใจงาม ว่าถูกใจ
ขอบคุณนะครับ
ว่าสดใส ขอให้โชคดี
ให้รวยที่ มีหลักฐาน ให้ทุกท่านเป็นเศรษฐี จะค้าขาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จะค้าหรือขายให้มั่งมี ข่าวลพบุรีให้สุขอุรา
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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 งะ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  งะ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 
ท่านพ่ ลพบุรี เป็นคนดีมีโอดา ให้สุขสันต์ ให้หันษา ให้สุขอุรา มหาจำเริญ ท่านผู้ว่า ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ท่านผู้ว่าด้วย ท่านผู้ว่า ยกมือไหว้ มีน้ำใจ ไม่สรรเสริญ ให้สุขสันต์ ขอสรรเสริญ เจริญเจริญ สุขอุรา ผิดพลาดอภัยไว้ในอำเภอ ขอบคุณนะครับ
ท่านนำเสนอของดีๆมาให้ประชาชน
ผิดพลาดอภัยไว้ในอำเภอ คอยนำเสนอ ไม่หลบหน้า เป็นนายคนให้พ้นโลกา ให้สุขอุรา ตบอารมณ์ใครอะ
ท่านผอ.ด้วยผอ.วัฒนธรรมจังหวัด
อ๋อ ท่านพ่อ ขอเอื้อนเอ่ย ไม่ระเลยให้เลิกร้อง ให้พ้นทุกข์ ให้สุขสม ตบอารมณ์ไม่ว่าจะทำอะไร แม้ท่านผู้ดู ที่อยู่ใจ เป็นเศรษฐี มีเงินทายขอจดจำ ในน้ำใจ ชอบลิเก บ้างไหม ถ้าชอบให้ ปรบมือ
ครับผม ใครปรบมือดังให้สตังค์อยู่ครบปรบมือคืนนี้ขอให้เป็นเศรษฐีขอให้รวยขอให้รวยให้อู้ฟู่อู่จีนั้นเฮงเฮงเฮง
สาธุตอนนี้เราก็ขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเรามีเวลาเหลือน้อยเหลือเกิน
ครับผม ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเชิญศิลปินขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับเป็นเกียรติให้กับศิลปิน ในโครงการนะครับของ สืบสานตำนานศิลป์ครับอนุรักษ์ลิเกไทยจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ทีมงานน้องอาร์ตสิทธิพรพรเพนต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนะครับ
ครับ
รวมทั้งท่านพ่อบ้านครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ให้การส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะ ลิเกนะครับ ในโครงการของเราตัวน้อยๆนะครับ ฝึกสอนกันหัดกันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่เราทำการแสดงวิกนะครับยังไงก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อทาง Facebook ของสิทธิพรพรเพนได้นะครับ โครงการเรามีอยู่นั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆขึ้นด้านบนเวทีถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมอบเวทีให้คืนกับทางจัดงานนะครับ ครับผม ครับผม
กินอะไรนะอ๋อฮอทดอก กินฮอทดอกเลย ยิ้ม
ครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับท่านนายอำเภอและก็วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีด้วยครับขอบคุณนะครับที่จัดงานนี้มานะครับแล้วก็ทุกท่านทุกฝ่ายที่จัดงานกระท้อนหวานนะครับขอมอบเวทีกับทางที่จัดงานนะครับ
น่ารักกันลุงเด็กผู้ชายเล็ก
4 ขวบ